พระอภัยมณีที่ภูเก็ตหมายความว่า ตำราเรียนทั้งหมดเนี่ยมันใช้การไม่ได้ มันถึงเวลาที่จะต้องโละทิ้งให้มากมันหลายวิชาแล้วมันต้องโละทิ้งอ่ะ
อ่ะ ครับ
เพราะสุนทรภู่ไม่ได้บอกสักคำว่าใช้ฉากที่อ่าวไทย
อ่า
ไม่เคยบอก มีแต่ไอ้นักวรรณคดีนักประวัติศาสตร์ไปเมคขึ้นมาเองว่า
อยู่ที่
ใช้อ่าวไทยเป็นฉากพระอภัยมณี
ไทย ครับ
แล้วเขาใช้เกาะแก้วพิสดารเกาะเสม็ดอยู่เกาะแก้วพิสดารอยู่เกาะเสม็ดเข้าใจกันคลาดเคลื่อนได้
ครับ
เพียงแต่ว่ามันนานมาแล้วเนี่ยแล้วทำไมไม่ตั้งสติกันใหม่ล่ะ
อืม
พระอภัยมณีเนี่ยมันใช้ฉากทั้งหมดนี่ทะเลอันดามันเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง
ครับ
เมืองศูนย์กลางของเรื่องราวเนี่ยมันอยู่ที่เมืองถลาง
โอ้
ต่อต้านการล่าอาณานิคมหมายความว่าเพราะว่าไอ้ตำราเรียนที่พูดกันมาว่าเป็นหนังสือจักรจักรวงวงสุนทรภู่แต่งนิทานเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆจักรจักรวงวง
มันมีนัยยะใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
อ่า
เจตนาเลย
เจตนา
สุนทรภู่เจตนาเลยแต่งต่อต้านการล่าเมืองขึ้นการล่าอาณานิคมของยุโรปซึ่งอังกฤษเป็นหัวโจกในสมัยนั้นน่ะแต่ว่าใช้รูปแบบนิทานจักรจักรวงวงเนี่ยมาเคลือบ
ครับ
เพื่อให้คนอ่านแล้วเพลิน
อืม
เพราะว่าอยู่ๆจะไปสอนว่าต้องต่อต้านอาณานิคมใครที่มาอ่านไม่มีใครอ่านก็หนีหมดอ่ะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวรรณกรรมต่อต้านการล่าอาณานิคมมันเป็นวรรณกรรมการเมืองไม่ใช่วรรณกรรมอยู่ลอยๆโดดๆอย่างที่จัดกันไว้ทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ
ขอให้เข้าใจสมัย
โอ้
เรื่องวรรณกรรมการเมืองเนี่ยผมเองผมเป็นคนเอามาจัดเองแต่ว่าเนื้อหาว่าที่ใช้ฉากทะเลอันดามันเนี่ย
อ่า
ผมเอามาจากหนังสือของขุนวิจิตรมาตรา
โอ้
นี่รูปขุนวิจิตรมาตราใช้นามปากกาว่าการจนาคพันธ์ ที่ผมเอามาเนี่ยมาจากเล่มภูมิศาสตร์สุนทรภู่
โอ้
โดยการจนาคพันธ์ภูมิศาสตร์สุนทรภู่ แต่งเมื่อ76ปีที่แล้วนะครับเมื่อพ.ศ. 2490 พิมพ์ครั้งแรกแต่ผมที่ใช้งานนี่ใช้พิมพ์ครั้งที่4พ.ศ.
ครับ
2515
อืม
ขุนวิจิตรมาตราในบ้านท่านอยู่แถวแพร่งสรรพศาสตร์ใกล้ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ คุณขรรค์ชัยเขาเคยตั้งโรงพิมพ์อยู่แพร่งสรรพศาสตร์โรงพิมพ์พิฆเนศอ่ะ
อ่า
อยู่ใกล้ๆบ้านกาญจนาคพันธ์คือแพร่งสรรพศาสตร์ใกล้ศาลเจ้าพ่อเสือนะไฟมันไหม้บ่อย
ครับ
ตอน ผมเข้ากรุงเทพใหม่ๆผมมาอยู่วัดเทพธิดารามมันก็ใกล้ๆศาลเจ้าพ่อเสือไฟไหม้เรื่อยอ่ะ เพราะมันเป็นสลัมใหญ่ไง
อ่า
บ้านเรือนแออัดแล้วมันปลูกด้วยเรือนไม้ทั้งนั้นแหละมันไม่มีตึกแถวตึกแถวมันอยู่เฉพาะริมถนนข้างหลังปั๊บเรือนไม้หมดเพราะไฟไหม้บ่อย
อ่า ครับ
เขาลือกันว่าดาราภาพยนตร์วิไลวรรณวัฒนพานิชก็อยู่ในซอยแถวนั้นแหละ บ้านคุณวิจิตรว่าตาก็อยู่ในซอยนั้น ท่านเป็นนักปราชญ์อ่ะ เพราะฉะนั้นบ้านท่านเต็มไปด้วยหนังสืออ่ะมาหือมา
อืม
นี่เขาว่ากันนะผมไม่เคยเห็นไม่ทัน
ครับ
ไฟไหม้หมดอ่ะขุนวิจิตรมาตราเนี่ยท่านเป็นคนคลองบางหลวงอ่ะ
อ๋อโอเค
บ้านคลองเดียวกับบ้านคุณขรรค์ชัยเขา ก็เป็นนักเรียนสวนกุหลาบ เด็กสวน แต่ว่าจบสวนกุหลาบรับราชการ หัวหน้าตำแหน่งสุดท้ายนะครับหัวหน้ากองช่างตวงวัดกรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยตำแหน่งสุดท้าย
โอ้
ถึงได้ตำแหน่งเป็นขุนได้อะไรล่ะราชทินนาม
คุณ
ขุนวิจิตรมาตรา
วิจิตร อ๋อเพราะว่าถ้า
มาตราช่างตวงวัด
อ่า <laughs>
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวหนังสือเลย
อ่า
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้แหละคนนี้แหละคนที่เขียนเรื่องสุนทรภู่ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปข้างหน้าคนนี้เป็นคน
อืม
แต่งเพลงชาติ เพลงชาติเพลงแรกเลย
อืม ครับ
2477 เพลงชาติเพลงแรก ยังไม่ใช่ชื่อประเทศไทยชื่อประเทศสยาม
อืม
หากสยามนามประเทืองว่าเมืองทอง
ใน อันเนี้ย
เพลงแรก
ฝีมือท่าน
ท่านเป็นคนแต่งเนื้อนะครับ
อ่า 90
ส่วนทำนองนั่นพระเจนดุริยางค์ และท่านนี่แหละ เป็นคนแต่งคนไทยมาจากภูเขาอัลไต
อ๋อ
ท่านแต่งหนังสือประกวด
ครับ
เมื่อพ.ศ. 2470 ท่านไม่ได้แต่งตำราประวัติศาสตร์ไปกล่าวหาท่านไม่ได้ กระทรวงศึกษาธิการเอาของท่านไปเป็นตำราประวัติศาสตร์
อ่า
ท่านเป็นนักเขียนน่ะ เหมือนเป็นนักเขียนสำนักพิมพ์ทั่วๆไปเขียนหนังสือประกวด
เรียบร้อยเลย
ท่านไม่รู้เรื่องด้วย นะอย่าไปว่าท่านว่ามาจากภูเขาอัลไตท่านแต่งหนังสือประกวดจริง
ครับ
คนไทยมาจากเทือกเขาอัลไต แต่ท่านไม่ได้หมายความท่านจะไม่ได้มีเจตนาจะให้เป็นหนังสือเรียน
อืมอืม
ไม่ให้เป็นหนังสือแบบเรียนไม่ได้รู้เรื่องด้วยก็เอาไปเองนะฮะ
อืม อืม
โอเค ท่านเขียนหนังสือไว้มากและเป็นคนที่เริ่มต้น รายการบันเทิงในโทรทัศน์ตั้งแต่โทรทัศน์ช่อง 4อยู่บางขุนพรหมนะครับ
โอ้นี่ถือว่าครบเครื่องคนหนึ่งเลยนะ
งานท่านมากงานมหาศาล
อ๋อ งานเขียนงานบันเทิง
เยอะแยะมากมายก่ายกองจำกันไม่หวาดไม่ไหวพูดกันไปก็อีกยาว
ครับ
เอาเป็นว่าไอ้เล่มสุนทรภู่ท่านเขียนคู่กับภูมิศาสตร์สุนทรภู่กับภูมิศาสตร์วัดโพ เป็นความรู้รอบตัวทั่วโลก โดยเฉพาะเรื่องภูมิศาสตร์สุนทรภู่ ท่านเป็นคนบอกว่าฉากพระอภัยมณีเนี่ยอยู่ทะเลอันดามันท่านบอกตั้งแต่พ.ศ. 2490
70กว่าปีมาแล้ว
แต่ว่าระบบการศึกษาไทยไม่สนใจเหยียดซะด้วยเหยียดงานแบบนี้ซะด้วยเพราะต้องอ่าวไทยเท่านั้น
อ่า อืม
ต้องเชื่อกรมดำรงเท่านั้น
อืม
ถ้าแตกต่างจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพถือว่าใช้ไม่ได้
อืม
โอเคเรื่องก็จบไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
ใครอยากเชื่อก็เชื่อไปแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่เชื่อ ผมเชื่อตามที่ กาญจนาคพันธ์เขียนไว้และผมเชื่อตามที่สุนทรภู่เขียนไว้
อืม
ผมรู้ครั้งแรกเพราะอ่านงานของกาญจนาคพันธ์เมื่อรู้แล้วจึงไปอ่านพระอภัยมณีใหม่อ้าวเฮ้ย
ครับ
จริงว่ะ สุนทรภู่ไม่เคยเขียนบอกเลยว่าอยู่อ่าวไทย
อ๋อ
แถมในตัวบทของสุนทรภู่ยังบอกเบาะแสไว้ทั้งหมดเลยว่าอยู่ทะเลอันดามัน พระอภัยมณี เริ่มต้นก็รู้กันหมดอะ เรียนวิชาพระอภัยมณีเรียนเป่าปี่ศรีสุวรรณเรียนกระบี่กระบอง อ่ะพ่อไล่ออกจากเมืองพระบิดาไม่พอใจไล่ออกจากเมืองมึงไปเรียนอะไรของมึงวะ เรียนเป่าปี่เรียนกระบี่กระบองกูให้ไปเรียนวิชาเป็นกษัตริย์
เออ
ไล่ออกจากเมืองเลย ตุลัดตุเลไปแล้วไปพบสามพราหมณ์ที่ชายทะเลพระอภัยมณีก็เป่าปี่ให้สามพราหมณ์ฟังไอ้สามพราหมณ์ฟังเพลงปี่ หลับ ผีเสื้อสมุทรมาเห็นพระอภัยมณีเป่าปี่ อยากได้เป็นผัว
อ๋อถูกใจ
ขโมย จับพระอภัยมณีไปเป็นผัวไปไว้ในถ้ำ ไอ้สามพราหมณ์ตื่นขึ้นมาหาพระอภัยมณีเรียกชิบหายเลยเว้ยไปไหนไม่รู้ไม่มีใครรู้ก็ไม่รู้ด้วยว่าผีเสื้อสมุทรเอาไปเรื่องมันแยะมันยาวไปแยะนะครับ
เรียบ
จนกระทั่งพระอภัยมณีทนผีเสื้อสมุทรไม่ไหว
อืม
มีลูกคนชื่อสินสมุทร ก็บอกไอ้สินสมุทรว่ามึงช่วยกันดิไอ้สินสมุทรมันพละกำลังมันกล้าหาญไปเจอนางเงือกปรึกษานางเงือกนางเงือกบอกจะพาไป จะพาหนีไปพาหนีผีเสื้อสมุทร
อ่า
อะไรนะก็ไปถึงเมืองผลึกก็ไป จะจัดตัดฉากไปกล่าวถึงเมืองผลึกเมืองผลึกในเจ้าเมือง พระบิดาพาลูกสาวนางสุวรรณมาลีเนี่ยไปเที่ยวทะเล เพราะว่านางสุวรรณมาลีฝันร้ายฝันไม่ดี
ครับ
ดูเจตนาสุนทรภู่นะตั้งชื่อนางสุวรรณมาลี แปลว่านางดอกทอง อ้าวสุวรรณแปลว่าทองไม่ใช่เหรอก็มาลีแปลว่าดอกไม้ไง
มารีดอกไม้ เออ
ลูกเล่นของสุนทรภู่เขา ความจริงเขาไม่ได้ให้ร้ายตัวนางสุวรรณมาลีเป็นผู้หญิงดี เจ้าเมืองผลึกพาลูกสาวไปเที่ยวทะเล วิธีเที่ยวทะเลการใช้คำว่าเที่ยวทะเลเนี่ยมันเป็นวิธีคิดแบบฝรั่งนะเรือมันแตกไปเที่ยวทะเลเกิดพายุใหญ่เรือแตก ไปเกยตื้นติดฝั่งที่เกาะแก้วพิสดาร อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
พระอภัยมณีใช่ไหม หนี นางเงือกพาหนี นางผีเสื้อสมุทรไปติดเกาะแก้วพิสดารไปที่เกาะแก้วพิสดารไปหาพระฤาษีใช่ไหม แล้วทีนี้แหละตัวละครก็เกิดเรื่องราวก็เจอกันมากมายก่ายกองอยู่บนเกาะแก้วพิสดารนั่นแหละ แล้วจนกระทั่งพระอภัยมณีก็ได้พบกับนางสุวรรณมาลีและต่อมาก็ได้แต่งงานเป็นผัวเป็นเมียกันและพระอภัยมณีก็ครองเมืองผลึก
ครับ
ทีนี้ไอ้เมืองผลึกเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามเมืองลังกา เมืองลังกาเนี่ยเป็นเมืองของพ่อของอุสเลนพ่อของนางละเวงวัลลาเป็นฝรั่ง
ละเวงวันละครับ
ก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่านางสุวรรณมาลีเนี่ยเกิดเป็นคู่หมั้นของอุสเลนซึ่งเป็นฝรั่ง นางสุวรรณมาลีก็ไม่อยากได้ผัวฝรั่งอยากได้ผัวไทยก็เลยได้กับพระอภัยมณี ทีนี้ก็เกิดชิงรักหักสวาทลบลาฆ่าฟันกันระหว่างเมืองผลึกกับเมืองลังกา
กับเมืองลังกา
จบ สุดท้ายพระอภัยมณีก็บอกว่าอย่ามาลบกันเนี่ยมาเกี้ยวไปก็ไปเกี่ยวนางละเวงไปลังกาไปเกี้ยวนางละเวง
อ๋อ ครับ
Make love not war ดีกว่าอย่าไปทำสงครามกันเลย
โอ้นี่ของแท้
ผลที่สุดพระอภัยมณีก็ได้ปี้นางละเวง ดูจินตนาการสุนทรภู่ว่าให้พระเอกตัวเองปี้ฝรั่ง นี่เรื่องย่อนะครับ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง